สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของ MATCH VIP ครับ วันนี้ปีเตอร์เดอะอีแลนครับจะมานำเสนอครับบอลนะครับที่น่าจะมาเป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับวันนี้เราอยู่ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับคริสตัลพาเลซครับทีมอันดับ เก้า ในของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเจอกับ คูพีเอส ครับทีมดังจากฟินแลนด์โอ้โหเขาอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบห้า เลยนะครับโอ้โหถ้ามองตามรวมแล้วโดยตรงๆแล้วพาเลซเหนือกว่าเยอะครับตอนนี้มีทั้งมาเตต้านะครับมีซานะครับพอคอยจะขยำประตูอยู่นะครับส่วน คูพีเอส ครับมีตูเล่มีซาดิกูที่ก็พร้อมจะถล่มประตูเหมือนกันแต่ดูไปดูมาแล้วครับโอ้โห ห้านัดหลังนะครับ คูพีเอส ครับของฟินแลนด์นะครับมีชนะชนะนะครับมีแพ้มีแพ้มีเสมอนะครับ ส่วนนะครับพาเลซนี่อาจจะไปไปแพ้ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ช่วงกลางๆนี่เขาชนะมารวดเลย ผมยังมองครับว่าทีมอันดับ เก้า ในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกอย่างพาเลซน่าจะเหนือกว่า คูพีเอส หลายขุมพอสมควร ผมมองแล้วครับว่าวันนี้ครับ MATCH VIP นะครับขอมองไปที่คริสตัลพาเลซดีกว่าครับ แล้วพี่ๆเพื่อนๆจะมีความสุขครับ แล้วพบกับ MATCH VIP ได้ใหม่ครับกับปีเตอร์เดอะอีแลนครับ สวัสดีครับ